ปล่อยเพลงใหม่ ให้กราบก็ยอม ส่งท้ายปีสำหรับศิลปินสาวอินดี้มาดเท่อย่างออยเลอร์ไทดอนมิวสิกซึ่งถือว่าเป็นเพลงที่เจ็บหนัก เอาการเลยทีเดียวบอกเล่าเนื้อหาของคนที่ยอมยื้อหมดทุกทางความรักของคนที่พ่ายแพ้กับการร้องขอเศษเสี้ยวหัวใจจากคนเคยรักถึงแม้ว่ายังเจ็บหนักแต่ถ้าได้คืนกลับมาอีกครั้งจะให้กราบก็ยอมคำอ้อนวอนขอความเห็นใจจากคนพ่ายรักซึ่งออยเลอร์ได้ถ่ายทอดเสียงร้องของความเจ็บครั้งนี้ได้อย่างเจ็บปวดและอินสุดๆโดยได้นักแต่งคำร้องทำนองจากปลายปากกาศิลปินหนุ่มดิว พีรพลเพิ่มความดุดันด้วยท่อนทำนองที่เจ็บลึกบาดใจเรียบเรียงดนตรีโดยมาวินวงศพัฒน์และงานเพลงนี้ศิลปินสาวอย่างออยเลอร์ดูแลผลงานเองทุกขั้นตอนอย่างใกล้ชิดรวมไปถึง เอ็ม วี อีกด้วย ส่วน เอ็ม วี เล่าถึงเรื่องราวความรักของผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนสามีนอกใจและจับได้คาหนังคาเขาแต่สุดท้ายผู้ชายก็เลือกผู้หญิงคนใหม่ ทิ้งความเจ็บปวดไว้กับผู้เป็นภรรยาเรื่องราวความรักที่แสนเจ็บปวดจะกลับมาเป็นครอบอีกครั้งได้หรือไม่ท่านสามารถติดตามรับชม เอ็ม วี เพลง ให้กราบก็ยอมได้แล้ววันนี้ทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official ได้แล้ววันนี้ ออยเลอร์กล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่ค่ายไทดอนมิวสิกที่ให้ความไว้วางใจออยเลอร์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลงเลือกดนตรีแม้กระทั่งการคิดพล็อตเรื่องราวใน เอ็ม วี ซึ่งทำให้ออยเลอร์ได้ทุ่มเทสุดๆเลยค่ะและวันที่ปล่อย เอ็ม วี ให้กราบก็ยอมได้รับการตอบรับการคอมเมนต์จากแฟนเพลงทำให้ออยเลอร์หายเหนื่อยมีพลังมีกำลังมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ออยเลอร์ของฝากผลงานเพลงให้กราบก็ยอมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจและกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออยเลอร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ